โอเคครับผมวันนี้ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้เราก็อยู่ในเกม Free Fire กันนะครับผมนะวันนี้ผมจะมาหัดเล่น Free Fire ในแมตช์ สี่ วี สี่ นะครับผมนะ เนี่ยแมตช์นี้เลย เราก็เข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับผมนะ ผมเพิ่งหัดเล่นนะ นะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็น อี พี แรกของผมนะครับ โอ้ทีมกูเล่นเหี้ยอะไรวะ ติดตามเหี้ย อืม ออกได้ปะเนี่ย แม่เล่นอย่าเข้ามาทำไมวะเบื่อเด็กน้อย เนี่ยเนี่ย เนี่ย ไม่เล่นจะเข้ามาทำไม โอ้ยโอ้ยติดติดติดอะไรวะ โอ้ยเหี้ยสามตัว ก็มาดิวะ โอ้ยเหี้ยตาย จัดไปสามคิว โอ้ง่ายมันโคตรง่ายเลยทุกคน อันนี้ผมเล่นในคอมนะครับผมนะก็อาจจะโกงชาวบ้านเขานิดนึง ยิงไอ้วอลแตกแม่งเลย ทุกคนผมยิงไอ้วอลแม่งแตกเลยไอ้เหี้ย กูไม่กลัวด้วยกูบอกเลย
ให้เพื่อนขอซื้อก๋วยเตี๋ยวสองถุงหน่อย หนูหนูจะซื้อให้พี่ด้วย อืมของของพี่อ้วนเอาเผ็ด
เร็วมา
ของของหนูเอาเส้นเล็กนะพี่อ้วน ของพี่อ้วนจะเอาเส้นเล็ก
ออกไป
แล้วก็ขอดู ให้ดูเฉยๆพี่
อย่าพูด
พี่ พี่มีตัวชีวิตหรือยัง
อย่าพูด บอกว่าอย่าพูด โอ้ยว่ะ ปล่อยแม่งตายเลยไอ้เหี้ย
อย่าพูดดัง
ตูนเหี้ยอะไรวะ ยัดมันเนี้ย เข้าไปจับ ครับครับ แม่ การขยันก็ตามมา
พี่ไม่เล่น Free Fire ถึงจะไม่อยาก
ไม่เอา
ไม่ใช่ว่าหนูพี่แค่คน
มันอยู่ไหน
หนูจะเป็นคนใช้นะ แล้วก็มีเป็นคนใช้นะ เออ ที่จะ
มาดิ ชนะเว้ยแบบ
พี่พี่คนนี้ท่าเต้นหรือเปล่า
มา
พี่อ้วนมีหนู
ไม่มี
พี่อ้วนมีหนูเท่าไหร่แล้ว
ไปออกไป ฮะ
ไม่ใช่แค่เป็นที่หนู ไม่ส่งได้ไงนะ
มัน แบกทีมโง่ๆครับผมนะ อะไร โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมหน่อยส่วนคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมบ๊ายบาย